ตอนที่ 1 คำทำนายแห่งสายน้ำ ยามฟ้าแรกสางหมอกขาวคลี่คลุมผิวน้ำกว้างของทะเลสาบสวรรค์ ยอดภูเขาหินปูนรอบขอบฟ้าเหมือนกำแพงธรรมชาติ หยดน้ำค้างบนกลีบบัวฉายประกาย เมื่อแสงตะวันแรกแตะต้อง ใต้ผืนน้ำลึกลงไปคืออาณาจักรบาดาลแห่ง วารีนาคาเทวี ผู้เป็นนางพญานาคี ครองเมืองแก้วเรืองรองใต้บาดาลมานับพันปี คืนก่อนรุ่งอรุณนั้น ปราสาทแก้วทั้งวังเงียบงัน ราวรอฟังลมหายใจของผู้ที่จะถือกำเนิด เสียงสายธารลึกค่อยๆ แปรเปลี่ยนเป็นเสียงดนตรีอ่อนเบาเมื่อละลินวารีคลอดออกมา ดวงตาทารกทอประกายประหลาด ดวงตาข้างซ้ายสีเทาเหมือนเมฆฝน ข้างขวาแฝงประกายทองเรืองดังเปลวเพลิง นางพญานาคีอุ้มลูกน้อยแนบอกด้วยรอยยิ้ม แต่ไม่ทันที่ความสุขจะอบอวลเต็มห้อง โหราจารย์ประจำตำหนักก็ก้าวเข้ามา เฒ่าโหรผมขาวยาวแตะพื้น ถือคัมภีร์กระดูกปลาและไม้เทียนประจำพิธี เขาโค้งคำนับอย่างเคารพก่อนเอ่ยเสียงหนักแน่น องค์แม่วารีนาคาเทวี ขอทรงทราบ เด็กหญิงผู้นี้มิใช่ลูกแห่งสายน้ำเพียงครึ่ง เลือดไฟแห่งเทพอัคคีไหลเวียนอยู่ในกาย นางเป็นสะพานเชื่อมสองโลก หากถึงคราวอายุครบ 18 ปี ดวงจิตของนางจักเป็นกุญแจปลุกพญาครุฑจากผนึกนิรันดร์ เมื่อครุฑตื่น ความสงบแห่งบาดาลจักสั่นสะเทือน คำทำนายดังก้องในโถงแก้ว เสียงคลื่นใต้บาดาลสั่นระริกอย่างไร้สาเหตุ วารีนาคาเทวีชะงักนิ่ง แววตาแม่เต็มไปด้วยความกังวล เธอกอดลูกน้อยแน่นขึ้น เหมือนอยากกั้นทุกคำทำนายออกไปจากชะตา หลายปีผ่านไป และลินวารีเติบโตเป็นเด็กสาวผิวขาวนวล นิสัยอ่อนโยนแต่แฝงแววเศร้าลึกๆ ทุกค่ำคืนเมื่อหลับตา เธอมักพบภาพเดียวกันในห้วงฝัน ศิลาผืนมหึมากลางก้นทะเลสาบ ถูกปกคลุมด้วยเถาวัลย์หินน้ำ และดวงตาสีทองคู่หนึ่งจ้องกลับมาเหมือนมีชีวิต เด็กน้อยเจ้าคือผู้เดียวที่ได้ยินเสียงข้า เสียงทุ้มก้องสะท้อนในฝันตั้งแต่เธอยังพูดไม่ถนัด เมื่อเจ้าถึงวัย 18 จงปลุกข้าให้ตื่นจากพันธนาการ ทุกครั้งที่ตื่น และลินวารีเล่าเรื่องนี้กับใครไม่ได้ เพราะกลัวแม่จะกังวล แต่ลึกในใจเธอรู้สึกคุ้นเคยกับดวงตาสีทองคู่นั้น ราวกับเคยผูกพันกันมาแสนนาน วารีนาคาเทวีรับรู้บางสิ่งจากแววตาลูก และเสียงทำนายเก่าแก่ ยิ่งใกล้วันเกิดปีที่ 18 ของลลินวารี พระนางยิ่งเข้มงวด สั่งให้สร้างปราสาทแก้วกลางก้นทะเลสาบ กักลูกสาวไว้ภายใต้การคุ้มกันขององครักษ์นาคนับร้อย พร้อมประกาศมั่นหมายกับองค์อนันตนาครัชทายาทแห่งบาดาลเพื่อผูกพันธไมตรีไม่ให้คำทำนายเป็นจริง แต่ในค่ำคืนนั้นเอง เมื่อแสงจันทร์เต็มดวงส่องผ่านผืนน้ำลงมาถึงหน้าต่างห้องแก้ว เสียงกระพือปีกแผ่วเบาดังก้องขึ้นอีกครั้งในความฝันของลลินวารี เสียงเรียกจากครุฑผู้ถูกผนึกที่เฝ้ารอวันตื่น
ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดี